บัดนี้บรรลุถึงอภิลักขิตสมัยในวาระส่งท้ายปีเก่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเทศกาลเช่นนี้ของทุกปี สาธุชนทั้งหลายล้วนตั้งจิตปรารถนาว่าชีวิตในปีใหม่จะดีกว่าปีเก่า ครั้นทบทวนวันเวลาในรอบปีที่ล่วงผ่านไป เราทั้งหลายย่อมเห็นประจักษ์ชัดว่า สถานการณ์ต่างๆ อันก่อให้เกิดความทุกข์ยากได้ถาโถมหลั่งไหลเข้ามามากเป็นประวัติการณ์ และยังคงดำเนินอยู่ตลอดไปอย่างต่อเนื่อง ในมงคลดิถีต้อนรับปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์ทั้งมวล ขอเชิญชวนสาธุชนทุกพื้นที่ได้ร่วมทำบุญ รักษาศีล เจริญจิตภาวนา ปฏิบัติธรรม ฟังพระธรรมเทศนา ร่วมพิธีสวดมนต์ต้อนรับปีพุทธศักราชใหม่ เพื่อความสงบของจิตใจ ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ต้อนรับปีใหม่ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ แจ่มใส เป็นมงคลกับชีวิต ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดใกล้บ้านของท่าน เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเพื่อความสุขสวัสดีแก่ทุกท่าน ครอบครัว สังคม และประเทศชาติตลอดไป ในวาระเถลิงศกพุทธศักราชใหม่นี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และคุณงามความดีที่ทุกท่านได้ร่วมกันสร้างสรรค์ สามัคคี ร่วมเป็นพลังบวรถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จบพิตรพระสมภารเจ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทรงสถิตดำรงเป็นมิ่งขวัญหลักชัยแห่งประชาชนและประเทศชาติ ตราบจิรัฐิติกาล กับทั้งอำนวยพรให้สาธุชนทั้งหลาย จงพินโยสโมสรด้วยความสุขเกษมสารทุกท่านทุกคน ในมงคลปีใหม่นี้อาตมาภาพ ขอฝากคติธรรม คติพร สมเจตนาปรารภว่า วันเดือนปีที่ผ่านไปล้วนไปลับ แต่อายุทุกคนนับต่างเพิ่มขึ้น เราถูกกาลกลืนชีวิตคิดแล้วมึน อย่าท้อกึนรีบทำดีที่เป็นบุญ ขึ้นปีใหม่พุทธศก สองห้าหกเก้า ขอคุณพระไตรรัตน์เจ้าคุ้มโลกอุ่น ขอเดชกุศลทุกท่านทำอำนวยคุณ ให้สบพรจตุพิธอดุลทุกท่านเทอญ ขออำนวยพรให้สาธุชนทั้งหลาย มีผาสุขวิหารธรรมตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้และตลอดไปโดยทั่วกันเทอญ ขอเจริญพร